อ้าวพี่น้องมะลิหายไปไหนพี่ แล้วพี่เมื่อไหร่จะทำน้องมะลิ น้องมะลิอยู่ไหนพี่ อยากเห็นน้องมะลิแต่งเป็นทรงไหนสเต็ปอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
Can I get a hiya?
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด
วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ เปิดหัวจั่วไปเรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่น้องมะลิของเราหายไปไหนถ้าแดมแปลงเป็น MX เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
โอ้โห
อ๋อไม่ทันใช่ไหมเนี่ย กูยกเสือสูงไปนี่อยู่นี่ครับพี่ปอฮะ
โอ้จอดกันอย่างนี้เลย
จอดน่าจะเกือบปี ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่จริงแล้ว
จริงไหมเนี่ย มันสตาร์ทติดไหมเนี่ยพี่วิว
ไม่ติดเด็กแกะเครื่องออกแล้วเนี่ย
เออว่ะเออจริง
แกะฟางแล้วยังไม่ได้ทำเลยครับ
เหมือน พูดตรงๆนะเหมือนเป็นของเล่นพี่วิวอะเอามาจอดไว้
ตายแล้ว
เล่นเล่นเบื่อแล้วก็มาจอดทิ้งจอดขว้าง
แต่จริงๆแล้วไม่มีงบครับ <laughs> ใครอยากจะสปอนเซอร์รถคันนี้นะครับทั้งคันนะครับ ตอนนี้อยากได้ชุดสีใหม่นะครับอยากทำเครื่องนะครับแต่ยังไม่รู้สเต็ปอะไรนะครับขาดอุปกรณ์ที่จะแปลงเป็นหัวฉีดนะครับ ใครอยากจะเป็นนายทุนคันนี้นะครับขาดอยู่นะครับแต่ผมมีในใจแล้วนะน่าจะมีน้องๆคอมเมนต์อยู่นะตอนนี้นะครับว่าอยากจะให้ผมทำสเต็ปอะไร
ทรงไหน
ทรงไหนนะฮะว่ามาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เรารอคอมเมนต์ท่านอยู่
แล้วเราจะเอาเฟรมสีขาวเหมือนเดิมไหมพี่วิว
นั่นนะสิก็ไม่รู้เหมือนกันก็น้องๆคอมเมนต์เอาก็แล้วกันนะจ๊ะ
เฟรมมันไปใส่เฟรมมันไปไหน
อยู่หลังบ้านครับ
โอ้
เดี๋ยวจะทำการแบบ ห่อซีนไว้เขาเรียกว่าซีนไว้มือกูก็เคล็ดนะเมื่อวานกูไปเต้นบีบอยไงจัน
ไปโทมัสใช่ไหมเห็นอยู่
เนี่ยกูตึงไม่ได้เลยเนี่ยนิ้วกูเนี่ยปกติมันจะตึงอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้คือสุดแล้วนะ
เออ ไม่ ได้วอร์มมาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
มีเหรอ
มี
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
เออ
นิ้วเคล็ดนะฮะแม่ยกไม่ได้เลยกูแล้วก็ลำบากนิดนึงนะเดี๋ยวผม
กูก็ไม่ช่วยแล้วกูถ่ายเฉย
เนี่ยจะขยับเอาขยับมาอยู่อย่างนี้ก็พอนะฮะ
อ่ะ
ถามว่าทำไมพี่วิวไม่ทำสักทีนะครับหนึ่งเลยนะครับจริงๆผมจะทำสเต็ปเดิมนะนั่นก็คือ57ชักเดิมคาบูนะฮะเนื่องจากว่าเราเกิดปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับทำให้ผมไม่ได้ข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ เลยไม่ได้ทำนะครับก็เลยทิ้งไปนมนานเลยนะครับจริงๆคันนี้ทำข้อเหวี่ยงเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่ก็จบเลยนะเพราะว่าข้อเหวี่ยงเก่าเนี่ยแขนขาด นะฮะขาดแล้วนะครับผมก็เลย
มันแรงเกิน
มันแรงเกินไงน้องๆแต่ว่ามันก็ ใส่กับอาจารย์ตุ้ยไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเรามันสิทธิ์ล้างครูไงแต่ล้างครูไม่ค่อยสะอาดนะครับโดนครูเสิร์ฟนะครับหลับปุ๋ยเลยนะฮะอันนี้ทำกับอาจารย์ตุ้ยนะครับขอนแก่นร้อยเปอร์นะครับผมนิเกน้องไผ่นะฮะนี่นะฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เราก็ไม่ได้ขี่ตั้งแต่เฮ้ยอาจารย์อีก2 เดือนครบปี
อันนี้ตรงไหมเนี่ยน้ำมันเนี่ย
ตรงบูดแล้วมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย
บูดยัง
ไม่รู้ว่ะเปิดดูกุญแจ
เฮ้ยเปิดดูดิจาน
โอ้ยกุญแจอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่ะ
Can I get a
อะไรเปล่าก็ไม่รู้นะ เปิดไม่ได้อาจารย์
ไม่ได้วะระบบ safety เราดี
แต่คันนี้เป็น E85 รถคาบู E85 คันนี้
อ่า
โช้คหลัง300เนี่ยมึงดูโช้คหลังยังไม่ใหม่เลยเนี่ย คือไม่ได้ล้างเฉยๆไงทุกคน มันก็เลยเป็นสภาพนี้ มึงดูดิซี่ลวดมึงดู
สนิมไหมสนิมไหม
จะเหลือแล้วครับน้องๆแต่มันมีซี่ลวดยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ไม่ขึ้นสนิมนะฮะ
เฮ้ยมันก็ขึ้นนี่หว่า
ผมก็ไม่บอกหรอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราแต่ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ขอบพระคุณครับอยู่ที่มันสมอง
เฮ้ยมันอยู่ที่มันสมองไอ้น้อง
<laughs> โคตรจะติดคำนี้เลยนะฮะเบาะเบอร์เนี่ยอยากจะสปอนเซอร์อะไรเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้เอาตรงๆนะ ไม่มีงบ และ
อืม
ต้องการนายทุน
เออ
นะครับ
ถ้าพูดถึงงบแล้ว เราจะขาดอะไรไปไม่ได้เลย นี่ไงคันนี้คันนี้
ใคร คันนี้ไหนอ๋อนี่ไง
คันนี้
คันนี้มันน้องใหม่เราไงจาน
งบเราไปจมกับคันนี้แล้ว
ใช่จริงๆอ่ะน้องวันนี้จะทำณตอนนี้ก็ทำได้แต่เราโยก
เออ
ซับของเราอ่ะ
อืม
มา ใส่คันนี้นะฮะทำให้ซับของเรานั้น
อะไรอ่ะ
สภาพไม่ค่อยคล่องครับผม
โอ้โห มันอยู่ที่มันสมอง
อยู่ที่มันสมองให้น้องนะฮะมาจบอยู่คันนี้นะครับเราอยากจะลองทำ story ปั้นรถขายดูนะครับเราก็เลยยังไม่ได้ทำน้องมารีนนะครับเนี่ยนี่ก็รอคอมเมนต์จากน้องๆอยู่นะฮะจะให้จัดทรงแบบไหนชุดเฟรมสีอะไรนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่วันนี้นะครับผมอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ แม่แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่รถทุกคันนะครับของช่องโคตรเอามีนะครับ เห็นพวกน็อตพวกนี้ไหม คือเราจะใส่พวกน็อตเดิมอย่างนี้มันเชยไงจัน มันอยู่ที่มันสมองเว้ยเราต้องใช้น็อตเฮงสกูไทยแลนด์เว้ย
ให้มันเหลี่ยมมากๆทั้งคัน
ใช่เหลี่ยมมากๆทั้งคันนะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับผมที่ยังเหลี่ยมอยู่นี่นะทุกคนนะ
อ่า
น็อตเฮงสกูเอาอยู่ถึงแม้ขี้ฝุ่นจะเกาะนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรก้นหอย
เฮ้ยถูกต้องจานแม่จำได้ซะด้วย น็อตเลดเฮงสกูแทบจะทั้งคันนะครับในจุดที่มองเห็น นะฮะ
พูดถึงน็อตพูดถึงอะไรพาไปดูหน่อยนะพาไปดูอะไรในร้านหน่อยพี่วิว
อ้าว ได้ มาเลยครับตามมาเลยครับผมเดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องน็อตให้ฟังนะครับคือมันขาดไม่ได้เลยไง item ของมันต้องมีแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องน็อตเนี่ยมันทำให้ตัวรถอะมันชูขึ้นมาเยอะได้นะครับนี่ดูอย่างนี้ ไม่เต็มกราฟไปจาน
ดูตัวอย่างการไล่น็อตดิ
มึงดูกู เฮงสกู แทบจะทุกจุดเพราะว่า
ทุกจุด
ถ้าตัวปั๊มนะนี่นะ อันนี้มันมากับปั๊ม
อืม
ใช่นี้ก็มากับปั๊มส่วนนี้เราเติมเอาครับนี่ครับก็เป็นเฮงสกูนะครับถามว่าพี่วิวซื้อจากไหนครับจากเพจเฮงสกูก็ได้นะครับหรือจากร้านแต่งรถแถวบ้านก็จะมีนะครับอย่างเช่นแบบนี้ผมก็ซื้อแถวบ้านนะครับแบบนี้ซื้อแถวบ้านนะครับแบบนี้ผมก็สั่งมานะครับผมนะแล้วก็ขาดแค่อะไรนะครอบดุมนะครับครอบดุมนะฮะนี่นะฮะ เดี๋ยวมึงเจอกูโครงไก่ดิสเบรก แค่ชุดหน้าก็20,000 ฝ่าไม่อยากขี้โม้นะฮะ
เออ
ไม่อยากจะแอคให้มาก
แล้วตอนนี้พี่บิวได้ไป หลังถนนอะไรไหมตอนกลางค่ำกลางคืนน่ะหึ
ไปครับแต่ค่อนข้างไปเยอะนะจริงๆไปเยอะนะแต่ไม่อยากจะโม้อะ เหงาอ่ะ คืออยู่ข้างหน้าคนเดียวไง
เออ
ที่เหลือ ฮัลโหล เขาจะว่ากูขิงวะ
ขิงแน่นอน
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไปเนี่ยคือไปขี่รถเล่นสนุกสนานนะครับเอามันเอาฮาเฉยๆนะครับไม่ได้เอาไปขิงนะครับนะเอาจริงนะสาระเลยจริงๆ
อ่า
เอาแค่มันเอาแค่ฮาเอาแค่พักพวกก็พอนะฮะไม่มีการขิงเกิดขึ้นนะครับสังเกตไหมผมเนี่ย ลอยลำครับผมไม่มีศัตรูนะครับผมเข้ากับทุกคนได้ผมรักทุกคนนะครับและผมไม่เกลียดทุกคนนะครับผมรักทุกคนนะ
อ่า
โอเคประมาณนี้ครับกับน้องมาลีแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่ในรอบคลิปนี้นะครับขอบคุณเฮงสกูไทยแลนด์ด้วยนะครับพี่ปอต้องแปะสัก 3-4 รอบให้แล้วแหละโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับอยากให้น้องมาลีทำสเต็ปอะไรทรงไหนนะครับ คอมเมนต์บอกได้ ในคลิปนี้เลยนะครับ
เราจอดกี่ปีแล้วนะน้องมะลิสองไหม
2 อีก2 เดือนจะครบ1
สองปี
ปี นานนะ
<laughs> นาน
กูไม่เคยปล่อยรถทิ้งไว้ขนาดนี้นะ
เออที่อยากให้เพื่อนๆมีส่วนร่วมไงในการคอมเมนต์ว่าเออแต่งเป็นแนวไหนดีพี่บิวสีอะไรดี
เอาจริง ใช่ ใช่
จะปลุกมันดีไหมหรือยังไง
กูว่าปลูกดีกว่ากูคิดถึงนะ
เออ
จริงๆใจจริงผมอยากขับลูกโตมากๆเลยแต่ผมก็ มีแบบความคิดในใจแล้วว่าผมจะไปแบบเวไหนอะไรยังไงนะครับผมอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าเป็นลูกโตนะผมก็จะไม่บีบมันเยอะนะครับเอาแค่ขับสนุกเวลาไปทริปก็พอ
อืม
นะฮะอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาก่อนจะปิดคลิปขออีกนิดนึงไว้จาน ลากันไปด้วยภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ
เอ้ยมันจะติดรถใหม่พี่สี่ไปนี่
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวติดตามชมคันนี้ได้เลยนะทุกคนนะ นี่ ภาพนี้ ลากันไปแล้วครับ คิดถึงก็บอกนะจ๊ะ ใครที่รอเสิร์ฟก็รอก่อนนะจ๊ะ แดกของหวานเฉาก๊วยไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ แก้ว
สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม 2.8 แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด